ตลาดมหาชัยเมืองใหม่สมุทรสาคร นะครับ นี่ผมก็จะเลี้ยวเข้ามหาชัยครับผม เลี้ยวซ้าย ตอนนี้ก็ใกล้ถึงจุดหมายแล้วครับ แต่ผมเองก็จะหาซื้อข้าวซื้ออะไรตุนกันก่อนครับ พอเข้าไปที่ห้องเย็นไม่มีอะไร กินไม่มีอะไรขายครับผม ต้องตุนไปก่อนเพราะห้องเย็นเขาเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆเนาะ ยังไม่มีอะไร เดี๋ยวเราก็จะจอดแวะ หาซื้อข้างทางเนี่ยครับ แวะหาซื้อข้างทาง ครับผมเดี๋ยวเราจะหา ซื้อกับข้าวข้างข้างข้างถนนเนี่ยครับผม เข้าไปกินที่ห้องเย็นครับเพราะว่าไม่มีกับข้าวครับผม ห้องเย็นเขาเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆเนาะ เดี๋ยวผมจะพาแวะ หาซื้อกับข้าวครับ ช่วงนี้ก็มาถึงตลาด ถึงสมุทรสาครแล้วครับผม นั่นแหละ เดี๋ยวข้างหน้าจะมีร้านข้าวขายข้างถนนครับผมเดี๋ยวจะลงไปซื้อครับ อ้าว นี่ครับ ซื้อเจ้าเนี่ยแหละครับ แกขายไม่แพงครับผม แกขายกับข้าวถูกครับเป็นข้าวกล่องนะครับ นะครับ ข้าวกล่องครับผม กล่องละ ยี่สิบห้าบาทครับผมไปดูครับว่ามีอะไรกันบ้าง ไปแล้วถึงร้านแล้วครับ เจ๊มีอะไรขายครับตรงนี้
อะไรจ๊ะ
กะเพราไก่ไข่ดาว หนึ่งกล่อง อันนี้อะไรหมูอันนี้หมูกรอบ
อันนั้นเป็นไอ้กะเพราไก่เจาะ
อ๋อกะเพราไก่เจาะ
ครับผม หมูกรอบกำลังเริ่มอบ
อันนี้ อันนี้กะเพราอะไร
กะเพราไก่
เอากะเพราไก่กล่องหนึ่งนั่นแหละ
ทอดมัน
เอาอีกกล่องหนึ่ง
เป็นหกสิบอ่าไข่ดาวเหรอ
จ้ะ
เป็นหกสิบบาท
นั่นแหละ กล่องกล่องกี่บาทเจ๊
กล่องละสามสิบจ้ะ
อ๋อกล่องสามสิบบาทใช่ไหม นี่ครับ
ถ้าไม่มีไข่ยี่ห้า
นะ
ยี่ห้า
แวะซื้อกับข้าวก่อน ก่อนเข้าห้องเย็นครับ เข้าไปแล้วไม่มีอะไรกินครับผม ต้องแวะกับข้าวก่อน น้ำไม่น้อยนะเจ๊นะ น้ำไม่น้อย นี่ครับแล้วไข่ดาวไข่ดาวสองฟองเลยครับ โอเค ตอนนี้ก็ซื้อกับข้าวเสร็จแล้วครับผม เดี๋ยวเราก็จะเดินทางเข้าห้องเย็นครับ บรรยากาศถนนเอกชัยครับผม ไปเดี๋ยวเราเดินทางไปห้องเย็นต่อครับผม ไปอีกประมาณสักหนึ่งกิโลครับเดี๋ยวถึงห้องเย็นแล้วครับ